เขา เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายให้พี่น้องให้ให้เขาไปเบิ่งคลิปบ่เตียงเนาะ เลย แต่ก็ บ่พ่อของ เท่าไรเพิ่นน่ะ พ่อของเท่าไรกับแม่เพิ่นหั่น ว้าวนางคนละเรื่องหรือว่าน่ะสายสายนางคนละคนละอย่างเลยนะ แต่คำเว้ากับคำไปเลยนะพ่อพี่น้องไอ้กับคำแบบว่า โยนโยนความผิดใส่สบุญกับบ่ทองมีคนเดียวเลยเนาะ โดย แต่ถามว่าสบุญเครียดบ่ที่เราเว้าแบบนั้น หนึ่งมาประเด็นเอาไปสั้นๆเลยถามว่าเครียดบ่บ่ได้เครียดเพราะว่าตัวเฮานี่บ่ได้เว้าสิ่งบ่ได้เว้า คือเราเว้าเนาะ แต่ที่สบุญ นับถือคือทั้งผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นก็เป็นธรรมเป็นกลางพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นคนที่ว่า เข้าใจเนาะ เข้าใจสบุญนะ เอื้อยเราเนาะเข้าใจสบุญว่าสบุญ บ่ได้เว้า แต่ก็สบุญคิดแบบไรหลังจากที่เห็นคลิปนั้นแล้วเนาะเอื้อยแล้วก็เข้าใจอีกแต่สบุญก็ดีใจพ่อพี่น้องเอ้ย ดีใจเนาะจังใดก็ทางสบุญเนาะขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อย จูดี้แล้วก็ทางผู้ใหญ่ทางสบุญที่ได้สุดซอยเคสนี้เนาะ อ่า ลมแห้งดีๆพ่อพี่น้องเลย เบิ่งก่อน ยันงาไม้งาตอกหล่นลงมาใส่หัวนี่ บ่แห้งอีกแล้วเนาะ โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าดง เอฟ ซี ที่หักแพงทางซ่องสบุญบ้านนาเด้อเนาะ โดยกราบทักทายสบายดีในมื้อนี้กับบรรยากาศ อยู่ในทงไร่ทงนาคือเก่าป่าลงเลย บรรยากาศแบบ อยู่ข้างหลังสบุญนี่ก็เป็นป่าเขาเนาะ เป็นป่าเขาไปพี่น้องเลยบรรยากาศมันนี่ อากาศ คือว่าหนาวลม หัวลมออกมาแล้วป่าลงเลยจังไรก็ดูแลสุขภาพนำกันในเด้อเนาะ ดูแลสุขภาพ เบิ่งแยงร่างกาย ลูกเต้าไปพี่น้องเลยโดยพอดีทั้ง วันนี้ทางก็ได้ออกมา นางก็อังลม ปากกระแหง <laughs> เลย ได้มานั่งเว่านั่งร่มน้ำพ่อแม่พี่น้องปลาลุง เอฟ ซี อีกแล้วปลาลุงเอ้ยโดย นี่แหละนางอยู่ห่มห่มต้นไม้แล้วก็ ในทางดังก็ตรงไร่ตรงหน้าบรรยากาศ แบบธรรมชาติเนาะ วันนั้นก็นางอยู่หน้าของสบุญวันนี้ก็นางอยู่ตรงไร่ตรงหน้าของ น้องบุญทวีพ่อพี่น้องเลยอยู่ห่มต้นข้อ บรรยากาศเย็นเย็นหัวลมห่วยห่วยเสียงสิรบกวนแน่จังใดก็ขอโทษขออภัยทั้งพ่อแม่พี่น้องปลาลุงหลายเนาะเบิ่ง เอาไม้เข้าในก่อนยันเสียง ทางบัดบัดไปพี่น้องเอ้ย ลมแห้งขนาด เสียงมาทางในก่อน อ่ะกลับทักทายสบายดีเป็นทางการเนาะ วันนี้ทางศูนย์ก็ได้มานั่งเว่านางดมนำ พ่อแม่พี่น้องปลาดงทีหักแพงทางสบุญให้พี่น้องเลยโดย ก็เป็นแบบนี้เนาะ แต่ทางศูนย์ก็จะได้ออกมาบอก เอฟ ซี แล้วก็ตอบคำถาม เอฟ ซี ที่เพิ่นถามมาว่า สอง เรื่องเนาะ โดยสองเรื่องที่สบุญจะได้ออกมาว่าในวันนี้ให้พี่น้องเลย โดยกับบ่ได้มีอย่างไรแห้งเนาะโดยบ่ได้มีอย่างไรแห้งแล้วก็ ที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ โทรหาแล้วก็ส่งคลิปมาให้เบิ่งเนาะก็จังไดก็ขอบคุณขอบคุณ หลายๆเด้อเนาะที่ฮักแพงแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยทั้งสบุญ โดย อ่ะสิเว้าเรื่องประเด็นหนึ่งก่อนไปพี่น้องเลย เรื่องของ พ่อน้องไล่กับแม่น้องไล่เนาะ เรื่องมา เป็นแบบนี้ไปพี่น้องเลย เมื่อวานนี่เนาะ หลังจากที่ทางสบุญกะบ่ค่อยได้เบิ่งคลิปไปพี่น้องเลยโดยส่วนใดก็คือไปเรียกไปงานกลับเมื่อกะ โทรศัพท์นี่กะสิมอบให้ทางบ่าวทองมีเนาะ บอกให้ว่าทองมีเป็นคนที่ตัดคลิปลงคลิปแล้วก็แต่งหน้าปก ตอบคอมเมนต์ โดยตัวสบุญนี่มีแต่หน้าที่เว้าแล้วก็หน้าที่ถ่ายคลิป แล้วก็เมื่อฮอดเฮือนฮอดซ่านนี่หน้าที่ของสบุญคือรับผิดชอบ เส้นคือหนึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดกิน ดูแลลูกป้อนข้าวป้อนน้ำให้ลูกอาบน้ำอาบในส่วนลูกเข้าห้องเอาลูกนอนเนาะ คือกับฮอดบ้านสบุญสิรับ หน้าที่ตัวนี้ให้พี่น้องเลยโดย ส่วนหน้าที่เกี่ยวกับคลิปเนาะ ทางสบุญสิมอบให้ทางว่าทองมีหรือว่าทาง เน้นผัวสบุญเลยเนาะ ว่าไผๆก็คือสิฮู้ว่าว่าทองมีเป็นไผนอกจาก เอฟ ซี ใหม่เนาะ เอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็สิถามว่าสบุญโสดบ่มีแฟนหรือบ่ประมาณนี้นะ แต่คนที่หาสิเข้าไปเบิ่ง แต่คนที่ติดตามสบุญมาตั้งแต่เริ่มต้นก็ว่าทองมีก็เป็นที่ ไปนำขับรถให้แล้วก็ดู เบิ่งคลิปเนาะดูแลแบบ ไอ้ หยัง ตัดคลิปให้พี่น้องเอ้ยตัดคลิปแล้วก็ลงคลิปแต่งหน้าปกเนาะ โดยทางบ่ต้องมีเพิ่น ที่รับผิดชอบส่วนตัวนี้แต่สาวบุญก็เลยบ่ได้สู่เบิ่งโทรศัพท์แล้วก็บ่ได้เบิ่งใน YouTube พอกลับมาฮอดเฮือนก็คือสาวบุญเว้าได้รับผิดชอบลูกเนาะ คือน้องพิงเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเกี่ยวกับสปกสภาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่ครัวกินให้ทั้งในครอบครัว ส่วนนายเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ที่สบุญได้ออกมานั่งเว้าโอลมนำพ่อแม่พี่น้องป้าลูก เอฟ ซี ก็ เรื่องของ พ่อน้องไล่กับแม่ของน้องไล่นั่นแหละเนาะ สบุญก็เห็น เอฟ ซี เพิ่นส่งคลิปบ่เตียงมาให้เบิ่ง แล้วก็โทรมาบอก ให้เบิ่งคลิปบ่เตียงแล้วก็คอมเมนต์มาเนาะคอมเมนต์มาใน คลิปของสบุญมาไปวัดเนาะไปวัดน้ำยาพ่ออันแหละไปงานของศพยาพ่อแต่สบุญเอาคลิปตัวนั้นลงแล้วก็ ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายให้พี่น้องให้ให้เข้าไปเบิ่งคลิปบ่เตียงเนาะ โดย แต่ก็ บ่พ่อของ เท่าไรเพิ่นน่ะ พ่อของเท่าไรกับแม่เพิ่นหั่น เว้า ไอ้หนัง หนังคนละหนังคนละอันยังหนังคนละเรื่องหรือว่าน่ะสายสายสายหนังคนละคนละอย่างเลยนะ ไอ้คำเว้ากับคำไปเลยนะพ่อพี่น้องไอ้กับคำแบบว่า โยนโยนความคิดใส่สบุญกับบ่ทองมีคนเดียวเลยเนาะ โดย แต่ถามว่าสบุญเครียดบ่ที่เราเว้าแบบนั้น หนึ่งมาประเด็นเอาไปสั้นๆเลยถามว่าเครียดบ่บ่ได้เครียดเพราะว่าตัวเฮานี่บ่ได้เว้าสิ่งบ่ได้เว้า คือเราเว้าเนาะ แล้วก็สบุญเข้าไปสบุญก็เป็นกลางแล้วก็เป็นธรรม โดยแล้วก็ก่อนสบุญสิเข้าไปสบุญก็ได้คุยกับเอื้อย เราเนาะเอื้อยผู้ชื่อที่ให้น้องไล่กับน้องกระแตนี่ได้คุยกับเพิ่น และสบุญจึงได้เข้าไปถามเรื่องเหตุผล ว่าเอื้อยสิให้น้องเข้าไปถามแบบไรแต่ว่ากับเพิ่นแบบไรและสบุญก็ไปถามตามที่เอื้อยเพิ่นให้เข้าไปถามเนาะเพราะว่าเอื้อยเราให้ไปถามก็ย้อนยกประเด็นคือ อะยังไปพี่น้องเอ้ย ยกประเด็นคือ มือนั่นเนาะเราเว้าในช่องไผก็ว่าน้องกระแตนี่บ่มีสิทธิ์ดินตอนนี้แต่เฮือนหลังนี้ หลังจากที่เราเว้าแบบนี้มาแล้ว ผู้ใหญ่ที่ได้ซื้อให้ทั้งน้องไล่กับน้องกระแตนั่นเราก็เลยแบบมันบ่คักมันบ่เป็นธรรมกับน้องกระแตเนาะหรือว่าบ่เป็น บ่ยุติธรรมบ่ยุติหยังเพิ่นว่า บ่เป็นธรรมบ่หรือว่า มันมันว่าง่ายว่าหยัง จักสิว่าจังได แบบ น้องน้องกระแตเสียเปรียบแต่นะเอาเปรียบน้องกระแตโพดประมาณนี้นะทางบ้านทางเอิ้นเนาะ โดยทางเอื้อยเราก็ได้โทรมาปรึกษากับสบุญว่าผู้ใหญ่ทางสบุญหัน ผู้สมทบซื้อที่หันเพิ่นได้เบิ่งคลิปเพิ่นว่าจังไดบ่น้อง แต่สบุญก็บอกบ่เออผู้ใหญ่ทางเฮาหันเพิ่นบ่ได้ว่าจังไดเอื้อย โดยแต่ เพิ่นมีแต่บอกว่าตามตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นว่าจังไดก็ตามเพิ่นเด้อ เนาะผู้ใหญ่ทางสบุญเพิ่นเว้าแบบนี้ แต่เอื้อยเราก็บอกถ้าน้องมีโอกาสน้องเข้าไป ถามเบิ่งได้บ่ ว่ามันเราได้เว้าแท้บ่เนาะ ว่ากระแตมันบ่มีสิทธิ์ สบุญก็บอกโดยถ้าน้องมีเวลาน้องก็สิเข้าไปเด้อเอื้อยเด้อ แต่เมื่อนั้นเมื่อสบุญสิเข้าไปสบุญก็ได้โทรหาทางเอื้อยเพิ่นก่อน เนาะ โทรหาทางเอื้อยแล้วก่อน เอื้อยเราก่อนนี่คือพ่อแม่พี่น้องก็คือสิฮู้ว่าสบุญเคยเอ่ยซื้อเอื้อยเราตลอดเรื่อยแล้วเนาะโดยกะทางศูนย์ก็ขออนุญาตเอ่ยซื้อเอื้อยเพิ่นเนาะหรือว่าทางเอื้อยจูดี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่เพิ่นได้สุดซอยคนที่ทุกข์ยากลำบากมาหลายพอสมควรเนาะ แต่เพิ่นเห็นเคสนี้แล้วเพิ่นว่า มันบ่เป็น หรือว่าเพิ่นเอาเปรียบน้องกระแตโพดแต่อยากให้เป็นธรรม ก็ เลยถามเอื้อยแล้วว่าแล้วก็ให้เขาไปถามคือสมมุติว่าในคลิปมันแหละ สมมุติก็ถามว่าเออเฮาเห็นในอันผู้ใหญ่เพิ่นเห็นในคลิปว่าเจ้าว่าว่ากระแตหั่น บ่มีสิทธิ์บ่พ่อเออว่ะเจ้าว่าอีดีว่ะ เอาคือคิดคือคิดแบบนั้นว่ากระแตบ่มีสิทธิ์ สมมุติก็เลยให้เพิ่นเว้าก่อนเนาะอาจจะว่าออกมาว่ามันเป็นจังไดจังว่ากระแตบ่มีสิทธิ์ กระแตนี่มันเป็นคนไปเพิ่นน่ะหนีไปนำผู้ผู้บ่าวแหละ ทางบ่เตียงว่าว่าผู้ไปน่ะบ่มีสิทธิ์ผู้อยู่จังมีสิทธิ์ แต่สมมุติว่าว่าเออบ่เตียงนะบ่แท้บ่ คือว่าพอเว้าเอง เอาเตียงเว้าอีดีว่าไปถามมักไล่เบิ่งว่าเนาะแต่สมมุติก็ยังบ่เคยเว้านำน้องไล่จักเทื่อได้ยินแต่แตปากเพิ่นเว้า โอ้ยบัดนี้หั่น แต่ตัวสบุญเองก็บ่เชื่อว่าบ่เตียงสิเว้าว่ากระแตบ่มีสิทธิ์เนาะ โดยเพราะว่า ส่วนหลายก็คือเฮาฮู้นั่นแหละเราเว้าแบบนั้นเนาะเราก็ถามย้ำอยู่แล้วว่าแม่นแท้บ่บ่เตียงสิเว้าแบบนั้นบ่แล้วก็ยืนยันว่าเออแม่นอีดี แต่วันนี้เราก็ถามสบุญกลับคืนมาบัดนี้ แต่เป็นจังไดเจ้าก็ว่า ทางสบุญว่าทางกระแตยังมีสิทธิ์อยู่เราว่าเนาะ โดยสบุญก็ได้อธิบายให้ฟังบัดนี้ อธิบายให้ฟังว่ากระแตนี่เป็นหยังจังว่ามีสิทธิ์เพราะว่าซื้อของกระแตกับน้องไล่อย่างยังยังอยู่น้ำใบตะลินเนาะน้องใบยังอยู่น้ำใบตะลินที่ซื้อใบซื้อขายหรือว่าเพราะว่าตอนผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ กะกระแตกับน้องไล่นี่ก็ยังมีซื้อตัวนี้เนาะ ยังมีซื้ออยู่น้ำกันสองผัวเมีย แต่วันนี้กระแตก็ยังมีซื้ออยู่หั่นผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังบ่ได้เอาซื้อของน้องเพิ่นออก แต่กระแตก็ยังมีสิทธิ์คือเก่าแต่เพิ่นก็ได้เว่าแบบนี้นะให้พี่น้องเอ้ย โดยก็เลยเอาเหตุผลเลยเว่าเหตุผลให้เพิ่นฟังเนาะโอ้โอ้โอ้ <laughs> แต่ก็วันนี้หันหลังจากที่หันมากะ มือใหม่มามือที่สองวันนี้ โดยอ่ะแป๊บนึงกละไอ้ชาวบุญว่าเวียกก่อน
บ่บ่แซนจะบอกว่า
โดย อ่ะสมมติก็เลยแบบว่า มือที่มือต่อมาได้พ่อก็พอน้องไล่กับ แม่น้องไล่อันไหนกับมือที่สมบูรณ์ขึ้นไปหาน้องตุ๊กเนาะ ไปหาน้องตุ๊กว่า ไอ้ก้อนสบุญสิขึ้นไปก็ได้ได้นัดได้อันว่าเว่ากับน้องตุ๊กแล้วว่า ถ้าเอ้ยขึ้นมาเอ้ยสิซื้อปิ้งไก่มาฝากเนาะก็ได้เว่าน้องคนท้องได้เฮาก็ได้ได้ขึ้นไปทางพุ่นพอดีทางสบุญก็ได้ขึ้นเข้าไป เข้าไปแต่บ่เห็นน้องตุ๊กนะได้โทรหาน้องตุ๊กโทรหาแล้วก็ ถามว่า โทรหาแต่วิทย์หันบ่ติดเนาะแล้วน้องเพิ่นโทรกลับมา น้องเพิ่นโทรกลับมาน้องโทรกลับมาว่าฮัลโหลเอ้ยมีหยังบ่ สาวบุญก็ได้ถามว่าน้องอยู่ไส น้องว่าอยู่เฮือนปู่เฮือนย่าเพิ่นให้มาเผาเฮือนเผาซ่านเนาะ โอ้แล้วเอ้ยสิเข้าไปหาเด้อว่ะเพิ่นก็เลยว่าโอเค โดยเนาะสาวบุญก็ขึ้นไปก็ถ่ายน้องตุ๊กก็เว้าตามภาษา ก็บ่ได้เกี่ยวเว้าเรื่องเกี่ยวอันน่ะดินดอนต้นหญ้าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็บ่ได้เว้าเรื่องดินแล้วก็เรื่องเฮือนของน้องกระแตกับน้องไร่เลยก็ถามน้องตุ๊กเป็นตามปกติของเฮาเคยถามมาแหละ โอ้ย วันนี้ก็ โอ้เอาไปแล้วล่ะเอาไปก่อนสาวเฮ็ดเวียกก็ลูกแมวแมวเจ้ามาถึงไม้ไปเลย อ่ะสาวบุญก็เลยถ่ายถ่ายน้องตุ๊กไปประมาณเช้าสองนาทีแหละหลังจากหันกะทางปู่กับย่าเพิ่นก็กลับมาแต่เซโนเนาะมาแต่เซโนแหละ แล้วสาวบุญก็จบคลิป จบคลิปก็ถ่ายเพิ่นต่อบัดนี้ ถ่ายเป็นต่อเพิ่นก็บ่ได้ถามหน้าถามดังเลยเพิ่นก็เว้าไปทุกทีเลยบัดนี้เนาะเว้า ว่าสาวบุญนี่เว้าแต่ว่าสาวบุญสิเอาหมูกับเงินห้าแสนนี่มาให้เพิ่นสาวบุญก็ยังบ่เคยเว้าเพราะว่าตอนนั้นให้มีแต่ไปถามซื่อว่าเป็นจังไดน้องกระแต จังมาบ้านนี้ไล่เพิ่นก็เว้าว่าเออต้องมีเงินห้าแสนหมูตัวหนึงมาให้ทางในบอกในบ้านได้จังละมาหาน้องหานุ่งได้ กะนี่แค่สมมุติถามว่าเป็นจังไดน้องจังจังมาได้นะน้องจังมาเหยียบบ้านนี้ได้ก็ถามว่าแม่นว่าเฮาสิเว้าว่าเฮาสิเอาหมูกับเงินห้าแสนไปให้สาวบุญก็ยังบ่เคยเว้าเนาะคือ ถามคำถามที่ผู้ใหญ่เพิ่นให้ถามของใจว่าระหว่างเลิกลากับน้องไล่ไปแล้วเป็นหยังจังมาบ้านนี้บ่ได้สาเหตุแบบไรเฮาก็ถามตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นของใจเนาะ โดยหลังจากหันกับเพิ่นก็เว้า ลำพระลำจัวในมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยทั้ง เอฟ ซี เพิ่นก็เว้าถ้าบุญก็บ่ต้องมีก็เว้าตามเหตุตามผลเพิ่นก็บอกว่า ถ้ามันยากมันช้าหลายก็สิบ่เอาได้เพิ่นน่ะใส่นั่งอันใส่อีกระแตเบิดเลยเพิ่นว่าสินะเนาะใส่กระแตคนเดียวเลยแต่สิบ่ไหวไล่บนวายหยัง แต่พอแรกนี่ก็สิเอารถลงไปขนเครื่องมันขึ้นมาเพิ่นน่ะ โดยแต่ทั้งบ่ต้องมีก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าบ่มีรถแก้ก็บอกเด้อสิเอารถลงไปแก้มาให้เนาะ อืมก็เว้าอีดีคำนี้ให้พี่น้องเอ้ยก็อย่างความว่าชวนเว้าเองเนาะเพิ่นเว้าเองว่าสิ ไปขนเครื่องน้องดอกน้องได้ขึ้นมาแหละ แต่ทางบ่าวทองเมก็ได้เว้า ทำนองเว้าสดนั่นแหละเนาะว่าถ้าขึ้นมาดีก็ อ่ะว่าสิเอารถลงไปแก้มาให้ดอกว่าบ่มีรถก็ประมาณนี้แหละเพิ่นก็ว่าว่าเออถ้าให้ให้แบ่งให้หยังกันนี่บ่เอา ให้กระแตคนเดียวรถเพิ่นว่าเนาะให้บ่เตียงมาเคลียร์กันให้จบ เนี่ยหลังจากที่หันมาก็สบุนก็บ่ได้เข้าไปบัดนี้ แต่บ่เตียงเข้าไปเนาะบ่เตียงเข้าไปเพิ่นก็เว้าคนหนังคนละม้วนเลยบัดนี้เว้าคนละเรื่องเลยว่าสบุนนี่เว้าเรื่องใดก็จะเอากระแตมาอยู่จังใดก็แชกระแตคนเดียวเว้าเถียงเพิ่นนะว่าหยัง ทั้งเมืองทั้งหยังมาหรือว่าทั้งที่ตำรวจมากับบ่ญาติ สบุญยังบ่เคยเว้าตัวนี้ให้พี่น้องเลยเนาะเราเอาเองเราว่าเราฮู้จักกับผู้นี้ผู้นั้นฮู้จักในบอกในบ้านการปกครองบ้านหยังฮู้จักเบิด เราเอาเองเราเองเบิดเลยสบุญบ่ได้ว่าเอออะให้อามาโลด คือสบุญก็ยังบ่เคยเว้าให้พี่น้องกันเนาะก็บ่ต้องมีนะเราเอาเองเรา แต่ว่าเรามองนี่ก็จักมองนี่ก็ฮู้จักอะนะเราเอาเองเราเองคนเดียว โดย ค่ะ ดังที่เราว่าก็บ่เตียงอะไรว่าสบุญก็บ่สิบ่ต้องมีขึ้นเสียง ตาอันยังบ่ เพิ่นผัวเพิ่นก็เว้า ตาสวดค่านี่ว่าเนาะเนาะค่านี่นะเพิ่นเนาะเอ้ยตาตาว่าบ่ต้องมีน่ะสวดเว้าเถียงเพิ่น เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาหาสบุญแล้วก็โทรหาสบุญให้เขาไปเบิ่งคลิปบ่เตียงว่า เราเว้าเป็นคนละอย่างเลย ก็สุดแล้วแต่เราเนาะ แต่ ที่สบุญดีใจก็ยอดยางเพิ่นพี่น้องเอ้ยยอด เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี ยังเข้าใจเฮาแล้วก็เขาเบิ่งคลิปเฮาว่าเฮาเป็นว่าเฮาเว้าแบบใดแบบใดเนาะ แต่สิ่งที่เราเว้าหันเฮาบ่ได้เว้าและ เอฟ ซี ก็เชื่อเนาะ เฮาก็ดีใจตัวนี้แล้วให้พี่น้องเอ้ยโดย และวันนี้ก็ เอฟ ซี เพิ่นถามบัดนี้ถามคำถามหนึงเนาะ ถามมาให้พี่น้องเอ้ย ถามมาว่าสบุญยังสิเข้าไปอยู่บ่เคสนี้เนาะ เข้าไปแบบใดบ่พ่อพี่น้องเอ้ยสบุญบ่เข้าไปแล้วเคสนี้เนาะ โดย ถ้าสิมีเรื่องอีหยังเล่ามาก็แล้วแต่ นอกจากที่ ผู้ใหญ่เพิ่น ว่าจังใดแต่สบุญสิเข้าไปตามผู้ใหญ่เพิ่นถ้าผู้ใหญ่เพิ่นว่าเออเรื่องนี้ให้มันจบไปเลยสบุญก็บ่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยเคสของน้อง กระแตกับน้องไลเนาะใครอยากอยู่ใครอยากไปใครอยากขายหรือจังใดก็สุดแล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เป็นตัดสินเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ คือ เพิ่นก็เว้าอยู่แล้วว่า สามารถไผอยู่ได้ แต่บ่มีสิทธิ์ขายเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่มีสิทธิ์ขายแล้วก็บ่ให้ปันกันอีกเนาะ ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ ผู้เพิ่นได้โทรร่วมกับสบุญเพิ่นก็ได้โทรหาเมื่อคืนนี้ว่า แบบนี้แบบนี้เพิ่นก็ได้บอกปรึกษากับสบุญแล้วเนาะว่าบ่ให้น้องเข้าไปแล้วเพิ่นน่ะ นอกจากที่ว่ามันมีหยังร้ายแรงกว่านี้เนาะ ถ้ามีหยังร้ายแรงกว่านี้ทางสบุญก็ยังบ่กล้ารับยังบ่รับปากว่าสิเข้าหรือบ่เข้าเด้อป้าลุงเพิ่นเนาะ แต่ในตอนนี้เนาะ คือขอหยุดเคสของนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหยุด เลย อาชีบ่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่ที่สบุญ นับถือคือทั้งผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นก็เป็นธรรมเป็นกลางพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นคนที่ว่า เข้าใจเนาะ เข้าใจสบุญได้ เอื้อยเราไอ้เนาะเข้าใจสบุญว่าสบุญ บ่ได้เว้า แต่ก็สบุญคิดแบบไรหลังจากที่เห็นคลิปนั้นแล้วเนาะเออแล้วก็เข้าใจอีกแต่สบุญก็ดีใจให้พี่น้องเอ้ยดีใจเนาะจังใดก็ทางสบุญเนาะขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อย จูดี้แล้วก็ทางผู้ใหญ่ทางสบุญที่ได้สุดซอยเคสนี้เนาะ ที่เข้าใจเฮาให้พี่น้องเอ้ย ที่ผ่านมาเฮาบ่มีหยังเฮาเก่ายังบ่เคยเข้าไปบ่มีหยังวุ่นวายพอเฮาที่เฮาได้เข้าไปก็ย้อนคำผู้ใหญ่เพิ่นบอกมาเฮาจึงได้เข้าไปแล้วก็ เข้าไปเฮาก็บ่ได้เว้าหยังหลายเนาะเฮาก็บ่ได้เว้าตามที่เพิ่นเว้าเนาะ ที่สบุญว่าเออสิให้กระเตคนเดียวสบุญก็ยังบ่เคยเว้าเออว่าสิให้กระเตมาอยู่เฮือนหลังนี้สบุญก็ยังบ่ได้เว้ามีแต่ว่า น้องกระเตกับน้องไลมีสิทธิ์ทั้งสองสบุญได้เว้าแท้ตอนนี้เพราะว่า ความเป็นจริงมันก็แม่นอีดีแม่นบ่ปะลงเนาะ โดย ก็มีแต่สบุญก็ตาม เอฟ ซี เพิ่นเว้าแหละ คนไหน เนาะ เว้าบ่เป็นความจริงแต่มันก็สิกลับคืนไปหาเพิ่นเองเพิ่นน่ะเนาะก็สาธุหลายๆเด้อไปพี่น้องเอ้ย ขอเฮาเชื่อมั่นที่เฮาได้เว้าไปแล้วก็ เฮาตามอันเฮ็ดความดีมาเนาะ เฮาเชื่อไปพี่น้องเอ้ยเฮาเชื่อความดีแล้วก็คุมื้อนี้สาวบุญก็ไปเวียกไปงานตามที่สาวบุญไปได้เนาะ ไปมองใกล้มองไกลกะสาวบุญกะ ถึงเวลาเมื่อเอาลูกสาวบุญก็เมื่อบ่ได้อยู่ ว่าบ่ได้เว้าเบียดเบียนคนอื่นแล้วก็บ่ได้เว้าไผเนาะตามที่เฮาคิดได้ ตามที่เฮาไปได้มาพี่น้องเอ้ยโดย แต่เฮามีได้ส่ำใดเฮาก็กินส่ำนั้นเนาะเฮามีสิบได้สิบก็กินสิบมีซาวก็กินซาว แต่เฮาก็บ่ได้บักเบียดไผเนาะ โดยแต่เฮาก็เชื่อที่เฮาเฮ็ดความดีมา ถ้าเฮา เว้าตามที่เพิ่นเว้าดีกะ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เชื่ออยู่แล้วเนาะเพราะ เอฟ ซี ก็ติดตามคลิปสาวบุญนี่มาหลายค่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ให้เข้าไป ก็ คุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเรื่องข่าวหรือว่าเรื่องดีๆหรือว่าเรื่องบ่ดีก็ ฮู้เรื่องนำ เอฟ ซี เนาะถ้า เอฟ ซี เพิ่นบ่บอกหรือก็บ่คอมเมนต์มานี่ อ่าสาวบุญก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยคือเว้านะเฮาเฮ็ดคลิป YouTube แท้แต่ว่าส่วนหลายสาวบุญก็ บ่ได้ ค่อยเข้าไปเบิ่งคือสาวบุญเว้าแหละส่วนหลายเนาะส่วนน้อย ส่วนส่วนน้อยนี่ก็สิเบิ่งเป็นว่าคร่าวๆ เบิ่งก็คร่าวๆเนาะแต่ว่าส่วนหลายนี่คือสิบ่ได้เบิ่งหลายกว่า โดยเพราะว่าเฮานี่ก็เมื่อฮอดเรือนฮอดซานก็ คือรับผิดชอบเวียกงานในเรือนในซานนั่นแหละไว้พี่น้องเอ้ย โดย ฮะ แล้วก็เรื่องตัวนี้ไปขอจบไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่วันนี้ก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเด้อเนาะปีใหม่สิฮอดมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยขอให้แต่สิ่งดีๆคนใดที่ฮักแพงสบุญก็ขอให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆขอให้มี สิ่งใหม่ๆเนาะโดยคิดใดก็คิดเงินขอให้ได้เงินคิดคำก็ขอได้คำเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สมความพรความเว้าคำจาคำว่า เว้าคำจาอารมณ์ของคนเนาะโดย กะ สบุญกับบ่มีหยังตอบแทนทางผู้รักผู้ใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่มือสิบนิ้วขอบคุณขอบคุณทาง พ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ที่ฮักแพงทางสบุญตลอดมาและก็ตลอดไปเนาะ ขอขอบมุกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนและทุกแรงใจและทุกคอมเมนต์และทุก พ่อแม่ เอฟ ซี และเอื้อยและอ้ายเนาะป้าและลุงที่เข้ามาติดตามเฮาและก็ฮักแพงเฮาแต่ไว้ใจเฮาที่เฮาเป็นสะพานบุญให้ตลอดมาและก็ตลอดไปเด้อสาธุเนาะ โอ้ย อ่าสำหรับคลิปนี้ทางเฮากับบ่มีหยังหลายให้พี่น้องเอ้ยกะสิประมาณนี้เด้อเนาะขอให้ พ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อ่ะวันนี้ก็ลมห่วยๆลมบ่อยๆเข้ามา อีกคือเก่าคือเดิมเพื่อพี่น้องเอ้ยลมเย็นต้อมมาอีกแล้วเนาะ ป้าจังไรสำหรับคลิปนี้ไปแล้วก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อบ๊ายบายเนาะ